สวัสดีครับกลับมากับ Double SSlog นะครับ ก็บันทึกการทำงานนะครับ วันนี้ก็ ไปคุยค้นๆนะครับ เจอ โจอยู่ตอนหนึ่งนะครับ เป็นตอนที่พิเศษ ที่มันจะเรียกพิเศษคือมันมีคอนเซปต์ต่างจากตอนอื่นนิดนึงครับ ก็เลยเอากะว่าจะทำ artwork ลงไว้ที่ MEB ให้โหลดอ่านกันเล่นๆ ฟรีๆ นะครับก็โจตอนนี้มันชื่อตอนว่า มันเป็น Special File นะครับ มันชื่อตอนว่า Beat นะครับ Beat เนี่ยก็คือการ์ตูนตอนนี้ที่มันไม่เหมือนตอนอื่น คือว่า มันก็เป็นการ์ตูนโจนั่นแหละ มีความเป็นสืบสวน มีคดีมีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น กึ่งๆแนะนำแล้วก็วิจารณ์หนัง นะครับโดยหนังที่ว่าเนี่ยเป็นหนังของผู้กำกับชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่ชื่อว่า บีททาเคชินะครับ หรือคิตาชิ ทาเคชิคิตาโนะนะครับ ก็ ถ้าใครเคยดูเกมหวดมันฮานะครับ ก็จะ คนที่เล่นเป็น เจ้าปราสาทนะครับ เป็นเจ้าปราสาทในหวดมันฮานั่นแหละนะครับ แล้วก็แต่ว่าคิตาโนะเนี่ยจริงๆแล้วเขามีหลายบทบาทที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นพิธีกรเป็นดาราตลก แล้วก็เขาเป็นผู้กำกับหนังที่มีชื่อเสียงระดับสากลด้วยนะครับ หนังที่เขาทำหลายเรื่องเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ ไปได้รางวัลนะครับที่ต่างประเทศหลายเวทีนะครับ ก็ แล้วหนังเขาเนี่ยก็จะมีสไตล์ที่เฉพาะตัวนะครับที่ผมชอบมากๆ คือเขาจะมีความเป็นตลกร้ายครับ คือบางตอนก็ตลกไปเลย บางตอนก็มีความน่ารัก แต่ก็ จะสลับกับความรุนแรงนะครับเขาชอบทำหนังเกี่ยวกับยากุซ่า แต่มันก็จะมีมุมหลายๆอย่างที่มันแบบเป็นเรื่องของชีวิตนะครับ อะไรพวกนี้ก็ ผมก็ดูหนังการหลายเรื่องโดยเฉพาะช่วง ต้นๆนะครับ แต่หลังๆก็ไม่ได้ค่อยได้ตามแล้ว แต่ว่าก็จะมีหนังที่ประทับใจเยอะ แล้วก็เอามาทำเป็นลักษณะแนะนำหนัง แล้วก็ review ไปในตัวนะครับ ก็คือรูปแบบวิธีเขียนมันก็จะเหมือนโจตอนปกติเลยนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็จะ มีความพิเศษตรงหน้าคู่ 3 คู่นะครับ ที่จะเป็นลายมือเหมือนบันทึก คือในเรื่องก็เป็นบันทึกของโจนี่แหละ สืบเรื่องผู้กำกับหนังคนหนึ่ง นะแล้วก็ สรุปออกมา เพราะฉะนั้นการ์ตูนตอนนี้ก็อ่านเป็นโจตอนหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะอ่านเป็นการแนะนำหนังก็ได้ครับ คือหนังพวกนี้ก็จะมีหนังที่ถ้าใครไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยจะลองหาดูก็ได้นะครับ ของทาเคชิคิตาโนะเนี่ยครับ เรื่องที่ผมแนะนำก็จะมีเรื่อง โซนาทีนนะครับ ก็จะมีเรื่อง ฮานาบิ นะครับ โซนาทีกับฮานาบินี่ได้รางวัลนะครับที่ ผมอาจจำเวทีได้ไม่ชัดนะครับแต่ว่าฮานาบิเนี่ยน่าจะได้ที่เวนิสนะครับโซนาทีนี่ไม่แน่ใจว่าเวทีไหนนะครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคิคูจิโร่อันนี้หลายคน บ้านเราก็จะเคยดู มันจะมีความเป็นหนัง road trip เป็นหนังเหมือนแบบ มีความน่ารักนะครับอันนี้ไม่รุนแรงมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เหมือนเป็นยากุซ่าที่ เดินทางไปกับเด็กคนหนึ่งที่ไปตามหาแม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีมุกตลกมีอะไรน่ารักน่ารักสไตล์คิตาโนะที่มันจะไม่ค่อยเหมือนผู้กำกับคนอื่นนะครับอันนี้ก็อยากให้ ลองหามาดูนะครับแล้วก็ถ้าติดใจก็ลองหาเรื่องอื่นมาดูก็ได้นะครับก็จะมีเรื่องที่ดีๆอีกหลายเรื่องเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำเสร็จแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มจากการเอาการ์ตูนหน้าการ์ตูนมาจัดหน้าในโปรแกรม InDesign ก่อน นะครับแล้วก็ค่อยมาทำหน้าปกนะครับแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปที่เว็บของ MEB นะครับ ซึ่งอาจจะเห็นว่าผมทำพวกโปรแกรม InDesign ในการจัดหน้าอยู่บ่อยๆนะครับใน vlog ก็ใครสนใจผมทำวิดีโอสอนวิธีใช้เบื้องต้นนะครับเอาไว้จัดหน้าหนังสือการ์ตูนได้เองด้วยนะครับอยู่ในchannel นี้แหละนะครับลองหาดูกันได้นะครับก็ vlog นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับ